หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับผมเราก็ถึง 1,000 ไลค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากๆเลยอย่าลืมกดไลค์ครบ 1,000 ไลค์หรือว่า 10,000 ไลค์หรือว่าแสนไลค์ก็แล้วแต่เลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมเราทำการเป็นเนื้อเรื่องสนุกสนุกเฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโกะเนี่ยนะครับผมเกี่ยวกับ Attack on Titan นะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่า 24 ชั่วโมงในวันนี้เนี่ยผมจะฟาร์มเวลไปถึงไหนและกว่าจะได้พลังเนี่ยทำยังไงนะครับผมบอกเลยว่าคลิปแล้วเนี่ยมีใจเกเรมีคนชอบมากขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวใครเนี่ยอยากให้มีอะไรเนื้อเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับอยากให้แบบว่าเป็นนารูโตะอะไรก็ได้หมดเลยนะคุณผู้ชมบอกก่อนนะโอเคครับผมใครพร้อมแล้วก็ไปดูพร้อมกันดีกว่าลุย
อ้าวละพี่อ้นวันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง Kingdom KD กันนะเนาะ
คุณคุ้นจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
เอาล่ะคุณดูเมื่อกี้เนี่ยไอ้กันมันน่าจะแดกน้ำยาเยอะไปหน่อยนะผมให้มันกินนิดเดียวมันแดกปุ๊บมันกลายเป็นไททันเลยไหนโชว์พลังหน่อย
ก็แปลงร่าง
โอ้โหเป็นแบบนี้เลยเหรอกันกลายเป็นกล้วยหอมเลยเหรอโอ้โห จากกล้วยไข่กลายเป็นกล้วยหอมสุดยอดไปเลยสาวๆชอบนะแบบนี้เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มนะครับผม24 ชั่วโมงนะครับผมการเป็นไททันนั่นเองนะครับผมแต่ผมบอกก่อนนะผมยังไม่ได้รับพลังไททันนะครับคลิปแนวนี้จะเป็นคลิปประมาณแบบเนื้อเรื่องเลยนะคุณผู้ชม เอาละคุณผู้ชมครับเปิดมานะครับเราก็ทำการต้องฟาร์มก่อนใช่ไหมเพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ยเราก็มาถึงเกาะท้องฟ้าตรงนี้เลยเนี่ยนะครับผมซึ่งตัวผมเนี่ยคลิปนี้ขอ real life แล้วกันใครชอบคลิปภาคหรือว่าคลิปแบบนี้คอมเมนต์ด้วยนะผมชอบแบบนี้มากกว่าเพราะอินดี้ไงหลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการฟาร์มอย่างเมามันไอการมาช่วยกูฟาร์มหน่อยก็ดีนะพี่ว่า ไม่ทำอะไรอ่ะอยู่ข้างบนนี้ โอเคจัดการเลยเว้ยแรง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 
นี่ ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ปาร์ตี้ก่อนเหรอโอเคปาร์ตี้ผมสิคุณหลังจากนั้นเนี่ยผมกับไอ้การก็กลายเป็นพันธมิตรกันใช่ไหมกันอย่าฆ่าพี่นะชื่อมึงก็นี่เรียกยากจังเลยเนาะโอเคเรียบร้อยเฮ้ยฟาร์มง่ายขึ้นจริงๆด้วยนี่ไงบอกเลยวันนี้เนี่ยผมต้องได้รับพลังจากไททันให้ได้ กูตาย ไอ้กันไอ้คิดว่าวันนี้เนี่ยข้าจะได้รับพลังไททันไหมเนี่ยวันเนี้ย ฮะ
ยากเกินไปสำหรับท่าน
ใช่เหรอแล้วเจ้าเนี่ยได้มาจากเพียงไหน
อ่า
ฮะกระหม่อมฉันไม่รู้เลย
น้ำสมุนไพรห้าแฉกมา
ใช่เหรอเฮ้ยอะไรนะสมุนไพร5แฉกแปลกๆนะเราดูดบ่อยนะเนี่ยโอเคคือวันนี้เนี่ยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นต้นกำเนิดของ นี่ไงไททันนะอันนี้คือไททันนะก็คือผลพานั่นแหละคุณผู้ชมอย่าดราม่ากันกูทำเพื่อเนื้อเรื่องตลกตลกเฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโกะใครชอบก็คอมเมนต์ด้วยคลิปหน้านะครับอยากให้ผมเอาอะไรมา24 ชั่วโมงก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกันช่องอื่นเขาจะทำการฟาร์มแล้วก็เล่นนี่เล่นนี่ใช่ไหมแต่ผมไม่ครับผมทำการเปลี่ยนตัวละครแบบแบบเฟี้ยวอ่ะคลิปหน้าน่าเป็นอะไรอ่ะน่าเป็นอสูร12อสูรทันทางหรือเปล่าไม่ใช่ดิมันมีกี่อสูรนะการกูจำไม่ได้
มี12อสูรกัน12อสูร
อ๋อถูกแล้วใช่ไหมเอากูนึกว่ากูผิด หลังจากนี้เนี่ยผมขออนุญาตฟาร์มก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมทำการขึ้นไปข้างบนนู้นเนี่ยผมทำการอัดคลิปต่อเลยโหบอกเลยว่าอีกนานเลยแหละผมบอกเลยนะอีกนานแปลว่ากันขอดู quest ไม่อยากดู quest เลย
ประมาณ
เรื่องเท่าไหร่วะ
ประมาณ แต่ว่า
475ป่ะประมาณนั้นโอเคคนดูลุยครับผมโอเคอันนี้คลิปนี้ไม่ได้พากย์สดนะคุณผู้ชมเฮ้ยคลิปนี้พากย์สดนะครับคุณผู้ชม นั่นแหละเพราะว่าผมชอบแบบนี้มากกว่าแฮโอ้โหฟาร์มง่ายเกินชอบชอบชอบ
มันไม่เปลืองเวลา
ใช่มันไม่เปลืองเวลาผมด้วยคุณผู้ชมรู้ไหมผมพากย์โคตรนานเอาล่ะคุณผู้ชมครับผมก็ขอโทษด้วยละกันผมเนี่ยได้ทำการไปเปย์นะก็คือด้านของ Robux มาจากร้านคิตันช็อปเน่นะครับผมราคาก็ประมาณ300กว่าบาทผมได้มาประมาณ 1,600 Robux ซึ่งตัวผมเองเนี่ยต้องรีบซื้อเลยก็คือโยรูนั่นเองโหยการเป็นไงคลิปนี้ทำการเปย์โยรูไปเลยละกันแฮะชิวๆแล้วก็รหัสนี้ถ้าเกิดว่าผมฟาร์มตันเสร็จปุ๊บก็น่าจะแจกคนดูมั้งไม่รู้นะผมขอเก็บเล่นละกันโอเคเรียบร้อยแล้วผมได้ของมาแล้วของไปรับที่ไหนวะกันจำไม่ได้เลย ฮะ
รับของอะไรเหรอ
รับดาบไงอ๋อนี่เอ้ามาแล้วนี่วะ
จับ โง่
ดาบมึงพูดใหม่ดิอะไรนะดาบโง่ๆอะไรงั้นเหรอ
โง่
โง่ตรงไหนวะนี่โอเค นี่ไงฟาร์มมัตเตอรี่
ไม่ใช่
โอ้โยรูบอกโง่เดี๋ยวกูถือ ไอ้บ้าเอ้ยนี่ไง แป๊บเดียวได้ skill ใหม่แล้ว เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ทำการเลเวลถึงละ476เฮ้ยเป็นหนึ่งนะกันพี่
ติด
รู้สึกแปลกๆว่ะแป๊บหนึ่งก็แปลงร่างกลับก่อนดิโอ้โหไททันกูนี่แบบโอ้โหสุดยอดไปเลย
สติจริงด้วย
เลเวล5 ใช่จริงๆเลยอ่ะโอ้บ้าเกินอ่ะลงไปซะ
เอ
ว้าวหลังจากนั้นแล้วก็ทำการวาร์ปเข้ามาในโลกแห่ง นิยายงั้นเหรอเอาละ
ตั้งแต่เวล150
150เหรอเท่าไหร่นะ
เออตั้งแต่เวล150ขึ้นไปสามารถฟาร์มได้
เวล ใช่ฟาร์มได้แล้วพี่อ่ะเอ้ากูฟาร์มได้ตั้งนานแล้วนี่หว่าทำไมกูไม่ขึ้นรีบขึ้นมาวะโคตรงงหลังจากนั้นผมก็ทำการรับ quest มาแล้วก็ทำการฟาร์มแบบ easy เอ้ยกันมึงมาช่วยกูฟาร์ม <laughs> ไม่งั้นไม่ได้เลยนะกันนะไม่ไหวเลยคนเดียว ราก monster เลยครับผมเฮ้ยคิดถึงวันวานจริงๆนะกัน <laughs> จุดๆเนี่ยกูคิดถึงจริงนะแทบไม่ได้ขึ้นมาเลยคุณผู้ชมใครขึ้นมาบ่อยๆก็คอมเมนต์ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวกัน
จุดนี้จุดที่
แป๊บ เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ตัวนี้เว้ยไอ้บ้า ว่าตัวไหนวะแป๊บนึง จริงๆ ตัวนี้เหรอ
เอาบอสหรือเปล่า
อ๋อตัวนี้ กูรับผิด quest โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย ป้าโธ่อันนี้แหละน่าใช่ถูกรุยพร้อมรุย ฟาร์มต่อเลยจนถึงเลเวล500หลังจากที่ผมฟาร์มกันเนี่ยก็มีเพื่อนคนหนึ่งมานะไอ้ไรเขาไปด้วยกัน กูกลัวเขาฆ่ากูมาก
เขาอยากเป็นมิตร
ถ้าเป็นมิตรนั้นเนี่ยช่วยเราฟาร์มปะ ไม่ทราบเหมือนกันอะ
ชื่อเอ็มนำหน้าเอ็มนำหน้า
ชื่อเอ็ มเลยวะ
RP
เอ็มกูไม่ใช่เขาใช้นามแฝงปะ นามแฝงแหละ
ตัว
มั้งใช่ปะ
อิน อวิน
อะไรคนเอ้ยมันฆ่ากู
ซี
ไอ้กันมันฆ่ากู กันมึงพูดว่าไงนะเมื่อกี้
ผัดกะเพราแล้วอยากนอน
ใช่เหรอกินผัดกะเพราแล้วอยากหลับเลยเหรอ โอ้โหกูเพิ่งฟาร์มไม่ถึงจะครึ่ง
ใช่
<laughs> ไอ้บ้าเอ้ยคือคุณผู้ชมครับตอนนี้เราทำการอัดคลิปตอนดึกนะเมื่อไหร่กูได้พลังไททันจากมึงเนี่ยกูมาทำ quest กับมึงตั้งนานนะนากัน
โอ้
คือวันนี้เอาง่ายคุณผู้ชมครับผมต้องทำการมาง้อไอ้กันนะจนกว่าแบบไอ้ง่ายไอ้การมันนำเอาง่ายคือไอ้กันอ่ะมันฝึกพลังผมอยู่เว้ยคุณผู้ชมถึงขั้นไหนวะถึงกูจะทำการ
จะสำเร็จแล้ว ใช่
เอาพลังของเองมาได้นะฮะกันตอนเนี้ย ฮะ
เก่งเท่ากับราชาโจรสลัดไงล่ะ
อะไรนะเก่งเท่ากับราชาโจรสลัด โอ้โห
ใช่
อย่างนี้กูเอาตัวหลักกูมาสู้กับมึงเลยดีไหมเนี่ย
ต้องเอาแขนไปเดิมพัน ก็ต้องเอา แล้วก็ต้องเอาแขนข้างหนึ่งไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่
อ๋อเหรอ
ใช่
อันนั้นมันคนละเรื่องกันอันนี้มันไททันในกันเฮ้ยมึงแยกแยะออกให้หน่อยโอ้โหเดี๋ยวคนดูก็โอ้พี่ทำไม่เนียนเลยโอ้โหกูโดนด่า
อ๋อ คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ออก
เอาง่ายคุณผู้ชมครับก็คลิปนี้ก็ทำใช่ครับผมคือเราทำให้มันเฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโกะกันไปนะครับ24 ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเลยว่าสุดท้ายคลิปเนี่ยผมจะฟาร์มได้อะไรบ้างนะครับผมในคลิปนี้นะครับมีบันเทิงคุณผู้ชมอยากให้มีอะไรผมใส่เข้ามาบ้างคอมเมนต์ได้นะตอนนี้คอมเมนต์กันเลยได้นะครับไม่ต้องหาไม่เอ้ยพี่เอิญแก๊ปคนนี้คนนี้ไม่ต้องห่วงครับคุณผู้ชมถ้าผมก๊อปนะก๊อปนี่ตรงหน้าคลิปอะไรประมาณนั้นคือเพื่อนผมสอนตัดเลยเองคือมิยุมะนี่นะครับผมก็คือเพื่อนผมนี่แหละนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องอะไรดราม่านะโอเคไหมเอาล่ะคุณผู้ชมครับหลังจากนี้นะผมก็ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆแหละเราก็เลเวล500แล้วกันเดี๋ยวพี่ขออนุญาตตีตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะ
เออ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการมารับ quest ของบอสนั่นเองนะครับผมจากไอ้แก่ตัวนี้นะคุณผู้ชมนี่เลยนะครับผมก็คือว่าบอสอาจจะอยู่ฝั่งนี้โอ้ my god ไอ้การมึงอยู่ไหนเนี่ย แบบนั้นแหละทำดี จงทำดีแล้วก็จงทำดีขอโซโล่ได้ไหม ขอโซโล่หน่อย กัน โซโล่รอดปะเนี่ยกู
นี่ อีกสักนิดหน่อยคงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลยกันเอาเลยการช่วยพี่กัน ขออีกหน่อยได้ไหม เป้งไม่ตายขอสกิดอีกทีหนึ่ง
นิดนึงอีกนิดนึง
เอ้ากูตายการสกิดเลย สกิดเลยอ่ะเรียบร้อยได้ละ <laughs> easy
มันถึงเวลาแล้วแหละที่จะต้องได้รับพลังนั่นนะ
อะไรงั้นเหรอ
พลังไททันไงล่ะ
ใช่เหรอกูได้เลยพลังในท่าไหน ไหนบ่เห็นมีเลย
เลขนะครับเราต้องแปลงร่างกลับเป็นคนมานี่
อ่ะเฮ้ยใช่เหรอเอาดีๆ กูได้จริงๆปะเนี่ย
ต้องไป ต้องไปเอาสิ่งที่เรียกว่า Robux มาฉีดให้ไขสันหลัง
ใช่เหรอ
เข้าไขสันหลังพี่อ้น
หรอแล้วทำยังไงอ่ะ
ฉีดเข้าไปแล้วพี่อ้นก็จะกลายเป็นไททันไร้สติแล้วจากนั้นก็กินผมเข้าไปแล้วผมก็จะหายไปแล้วพี่อ้นก็จะกลายเป็นไททันมีสติ
เหรอแล้วตอนนี้มึงมีสติอยู่ไหมเนี่ย
ใช่
มีอ๋อคือตอนนี้มึงมีสติแล้ว
กิน ไปกินพีเสดิร์ดมา
อ๋อโอเคเฮ้ยมึงกินมึงแดกกูเหรอกูเป็นเอเลนนะเว้ย เฮ้ยบ้าเอ้ย
ไม่ไปแดกพีเสดิร์ดมา
เอาล่ะเอางี้ดีกว่าวิธีการรับพลังต้องไปตรงไหนเนี่ย
ไปเกาะแรก
โอ้ใช่เหรอไปก่อนแรกเลย ฮะอยากได้เต็มทีละ
ใช่
ขอเปย์สักหน่อยละกันเฮ้เปย์เรือละกันซื้อเลยขี้เกียจอะคือแบบบางทีก็ทำคลิปแต่ละทีก็
เอ๊ะ
Robux หมด โอ้ชิบหายเลย เอาล่ะคุณกันครับคุณพาผมไปไหนเนี่ยคุณไททันน้อย ตัวกล้วย
เราต้องไปเกาะแรก
ก่อนแรกของคุณอยู่ตรงไหนอ๋อจุดเริ่มต้นของเราอะนะ ตอนที่เราเป็นใจเกเรตอนแรกๆนะเอ้ยไม่
ใช่
เอางี้มึงอย่าพูดถึงเรื่องวันนั้นโอเคไหมกัน
เ
กูขอละ แม่งกูอายเขา ผู้หญิงดูช่องเราเยอะนะมึงรู้ไหม มึงอย่าพูด
จริงเหรอ
มึง stop เลย stop your mouth อะ เอาล่ะถึงแล้วโอ้โหคุณผู้ชมกว่าจะมาถึงไหนมึงฉีดอะไรฉีดอะไรไข่เลยนะไข่กระดูกสันหลังอะไรของมึงอะ
หลัก
ฉีดใส่กูยังนะอะฉีดอะกูหันหลังมึงฉีดแล้วอะทำทุกอย่างให้กูเลยอะฉีดเร็วๆมึงฉีดนานจังวะ
หนึ่ง
พลัง Robux ไม่พอกันเหรอ
เออ Robux ไม่พอต้องเติมร้านนี้เลยคริสตัลช็อป
ใช่เหรอสรุปมึงพอหรือไม่พอ
พอ
เอาไอ้ห่าเอ้ยแล้วมึงฉีดให้กูหรือยัง
ไม่ได้ไข่กระดูกRobux ที่ฉีดมันไม่พอ
งั้นเหรอโอเคเดี๋ยวกูไปเติมให้มึงสักละโอ้โหกูงงชิบหายเลยเอาละกัน
เออ
พี่ทำการ ไม่ใช่ดิ เองเนี่ยไปขุดไม่ใช่ดิเองเติมหรือยังเนี่ยตอนเนี้ย
แล้ว
อ๋อเดี๋ยวฉีดไข่สันหลังให้กูเฮ้ยกูต้องอยู่กูอยู่หลังมึง
ได้
เฮ้ยกูอยู่
ได้
มึงก็อยู่หลังกูเอาเลยเอาเลยฉีดกูอยากเป็นไททันเต็มทีละนี่
นั่งเลย แบบนี่ไง
ไหน
ฉีด
มึงลีลาจังวะ
ฉีดเข้าไปแล้ว
ได้ยัง เฮ้ยมาแล้วโว้คุณผู้ชมครับผมได้พลัง superhuman ไม่ใช่ดิอะไรนะมันชื่ออะไรนะ
พี่อ้นจะกลายเป็นไททันวิปริต
ไหนพลังตัวนี้โอ้พลังงี้เนอะโอ้โหเป็นเน้นคำจากไกลเลยเอาดิเปิดบูมโฮ
พี่อ้นกลายเป็นไททันวิปริตแล้วกินผมเข้าไป
กินมึง
กลายเป็นคนเหมือนเดิม
อ๋อนี่คือมึงกินโอเคกินละเอาล่ะคุณผู้ชมผมกินมาแล้วนะเรียบร้อยแล้วปะเดี๋ยวเราไปเกาะท้องฟ้าเหมือนเดิมดีกว่า เอาล่ะหลังจากที่ผมได้ทำการฉีดวัคซีนไม่ใช่ดิ กูไม่พูดดีกว่านะ <laughs> ใช่เอ้ยกูเล่นมุกห่าเลยเนี่ยเฮ้ยเธอมาหรือยังเนี่ยที่รักเอ้ยไม่ใช่ดิกัน พูดผิด
ชิบหายละ
ฮ่า
มาแล้วมาแล้วครับ
โอเคคุณอยู่ตรงไหนอ๋อนู่นอยู่โคตรไกลเลยเอาล่ะหลังจากที่กันเนี่ยฉีดพลังใจเกเรให้ผมเนี่ยไม่ใช่ดิ <laughs> ไททันเนี่ยผมเนี่ย
พูดถึงพี่อ้นนะ
ผมก็ทำการแปลงร่างได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเลเวลผมไม่พอผมต้องไปฟาร์มเพิ่ม <laughs> กันเลเวลไม่พอไอ้ห่าเอ้ย ต้องเลเวล
ไม่พอแล้วพี่อ้นหายไปไหนเนี่ย
522นี่กูอยู่นี่
อ๋อ
ไปฟาร์มต่อตรงนี้จนถึงเลเวล525น่าจะใช่ไปลุย เอาละกันคือวันนี้เนี่ยเราก็ได้พลังไททันมาแล้วนะ เดี๋ยวก็ EP หน้าก็ไม่รู้จะเป็นพลังอะไรนะคุณผู้ชมใครอยากให้เอาตัวอะไรเข้ามาก็คอมเมนต์ด้วยละกันนะครับ โอเคน้องกันวันนี้ก็น่าจะให้ความบันเทิงให้คนดูได้นะ เราก็มาอัดแบบสดๆแบบนี้ใครชอบอัดแบบนี้กับอัดแบบภาคก็คอมเมนต์ด้วยละกันผมชอบแบบนี้มากกว่าเพราะมันรู้สึกว่าชิลดีโอเคกันเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราก็พอเพียงเท่านี้เนาะ EP 3 ก็จบเพียงเท่านี้ละกันนะครับการตามล่าพลังไททันนะสุดท้ายผมก็ได้เหมือนเดิมนะครับผมด้วยพลังของไอ้กันนะ มันมอบครับมอบให้กูแบบเต็มใจไหมเนี่ย
เต็มใจ
เต็มใจใช่ไหมพลังนี้ล่ะโอ้โห
กด
เอ็งมีไหมพลังเนี่ยเหมือนกันเลยถ้าท่านพิพิลิต สุดยอดจริงๆ ไปคลิปให้กูดิ
เอาลืม เอามาเอาใหม่
3 2 1
เอาล่ะวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็กดติดตามหรือว่าจะกดกระดิ่งให้ด้วย
ว่าคนดูน่าจะง่วงนะกัน เอาล่ะคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยกันนะครับใครอยากเอาเนื้อเรื่องอะไรมาเข้ามาก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมบอกเลยว่าน่าจะมีไททันเกาะมานี่นะครับผมแต่ว่าลักษณะผมก็น่าจะแปลงร่างปลอมตัวเป็นไททันเกาะมั้งไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมก็อย่าดราม่ากันแล้วกันเนาะผมขอแค่นี้พอนะครับผมเพราะว่าคลิปผมก็ทำเพื่อความบันเทิงนะครับผมเพื่อคนดูนั่นแหละให้ดูสนุกเนาะโอเคครับผมสคริปต์นี้ถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์
ได้
subscribe ผมด้วยกันก็ผมขออนุญาตนะผมคือว่าช่วงเนี้ยผมอาจจะทำคลิปแนว 24 ชั่วโมงเยอะแล้วก็เดี๋ยวจะมี 100 day นะครับผมตอนวันศุกร์นี้บอกเลยว่า 100 day ผมพากนะครับก็ถือว่านานมากๆแล้วก็ใช้เวลาเนี่ยนานอยู่พอสมควรนะครับ 3-4 วันนะผมอัดนั่นแหละคุณผู้ชมเอาล่ะสคริปต์นี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายผม see you ครับผม